สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าการเชื่อมต่อระหว่างโปรแกรม POSPOS นะครับกับเครื่อง Tiger Cashbox นะครับรุ่น TR10 นะครับก็ในเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะครับเราสามารถมาที่เมนูตั้งค่านะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็มาที่เมนูที่ชื่อว่ากล่องเงินอัจฉริยะกดเข้าไปครับ ในกรณีเนี่ยถ้าเกิดตั้งค่าแล้วเนี่ยมันก็จะทำการแสดงข้อมูลรูปภาพรุ่นออกมาเห็นเลยนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งค่านะครับเราจะต้องทำการเข้าไปเลือกการตั้งค่าก่อน ซึ่งในกรณีถ้าเกิดเราตั้งค่าแล้วเราสามารถตรวจสอบได้ว่าถูกต้องนะครับหรือเปล่าในการกดทดสอบครับ ถ้ากดทดสอบแล้วมีข้อความว่าเชื่อมต่อสำเร็จก็หมายความว่าเราตั้งค่าสำเร็จแล้วนะครับในกรณีถ้าเกิดเราต้องการตั้งค่านะครับเราต้องกดไปที่ตรงไอคอนนี้นะครับปึ้งแล้วใส่ข้อมูล ซึ่งข้อมูลตรงนี้สามารถติดต่อทางเจ้าที่POSPOSนะครับเพื่อทำการเขาเรียกว่าส่งข้อมูลให้ ซึ่งจะต้องเป็นข้อมูลที่ผูกกับตัวเครื่อง Tiger ด้วยนะครับก็พอใส่ข้อมูลเหล่านี้เสร็จปุ๊บก็บันทึกนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับในกรณีเนี่ยในหน้านี้นะครับก็จะทำการสรุปมาให้นะครับว่าเป็นเครื่อง Tiger นะรุ่นไหนนะครับแล้วก็มันจะมีoption หลักๆ ก็คือเรื่องของ Pay with Machine Only คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะบังคับให้ชำระผ่านตัวเครื่องเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นกรณีเงินสด หรือนะครับเป็นการที่บอกว่า ให้พนักงานเองเนี่ยมีสิทธิ์เลือกเองว่าจะชำระแบบปกติ หรือผ่านเงินสดก็ได้นะครับ ก็ในเคสนี้ถ้าเกิดผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับผมปิดไป ผมจะลองการชำระเงินนะครับ ถ้าเราบอกว่าบังคับต้องผ่านเครื่องเนี่ยไอ้ตรงส่วนที่เป็นเงินสดจะเห็นว่ามันจะไม่มีตัว numpad หรือตัวเลขให้พนักงาน สามารถระบุได้เลยพูดง่ายๆพนักงานจะต้องกดตกลงเพื่อทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเท่านั้น นะครับ กดยกเลิกไปนะครับในเคสนี้ผมจะลองจำลองว่าถ้าผมไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ตรงกล่องเงินใช้ครั้งหนึ่งแล้วผมทำการ uncheck นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเหมือนบอกว่า จะชำระเป็นลักษณะแบบ เขาเรียกว่ารับเงินสดจากลูกค้าโดยตรงหรือผ่านเครื่องก็ได้ครับ ในกรณีถ้าเกิดผมกดชำระจะเห็นว่ามันจะมีnumpad นะครับหรือตัวเลขปรากฏขึ้นมาแล้ว ในกรณีเราสามารถกดที่ไอคอนนี้เพื่อจะเชื่อมต่อเครื่อง หรือจะทำการกรอกตัวเลขแล้วกดตกลงโดยตรงได้เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หากมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับมาที่เจ้าหน้าที่ของทางPOSPOSได้นะครับ ที่ LINE แอดนะครับ POS POS สวัสดีครับ